ไอ้แท้มื้อนี้นะ
อ๋อสวัสดีครับ
บ่เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง นะครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับ
สวัสดีครับผมครับ วันนี้พามาเบิ่ง
เนื่องจากว่าเป็นประเพณี
หมอลำครับ
ของบุญไหวพระธาตุพนมทุกปี
นมัสการนมัสการเทศกาลนมัสการพระธาตุพนมครับ
พระเดชพระคุณเพิ่นสิจัด ส่งเสริม
อ่าหมอลำครับ
หมอลำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว
รำวง
อยู่ในแถวใกล้ๆแถวเลยอุบลมุกดาหารอำนาจเจริญ
ไทยไทยมิวสิคครับ ดึกดำบรรพ์เลยครับไทยไทยมิวสิคนี่
กาฬสินธุ์
แม่นร่วม
นี่นะครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ
กสิมา
แปดสิบปีแล้วครับแปดสิบเก้าสิบปีแล้วนะครับไทยไทยนี่พี่ลึกแล้วครับ
สืบสานประเพณีอันนี้ไว้ ในมื้อนี้นะครับขออนุญาตกับพี่น้องที่เฮา นะครับขอเป็นทางการสักวันนะครับหน่อยเนาะ อากาศเรียน ท่านดอกเตอร์ไพจิตรศรีวรขาน อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนม ประธานคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎร ด้วยความเคารพนะครับเรียนคุณแม่อังคณางคุณชัย และคณะท่านอาจารย์หมอลำทุกท่านนะครับด้วยความเคารพ นะครับกับผมนายพินิจประเคนขจาผู้ที่ได้รับมอบหมายจากทางวัดพระธาตุพนมให้เป็นผู้จัดรายการสืบสานประเพณี และวัฒนธรรมของชาวอีสานของเราให้คงอยู่คู่กับสังคมไทยไปตลอดกาล ในค่ำคืนนี้นะครับเป็นคืนแรกในการที่จัดให้มีการแสดงหมอลำเพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรม กับผมใคร่ขออนุญาตได้กราบเรียนต่อท่านประธานว่า ในทุกคืนจากวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสองนะครับซึ่งตรงกับวันนี้นะครับเป็นวัน วันที่เจ็ดนะครับ เป็นคืนที่สามของงาน นะครับหมอลำก็จะเริ่มทำการแสดงเพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมมีหลากหลายครับแต่ในปีนี้นะครับเนื่องจากว่า ด้วยเหตุผลประการใดไม่รู้ทางคณะหมอลำจากฝั่งสปป.ลาว ไม่สามารถมาร่วมได้นะครับเนื่องจากว่าถามทางโน้นว่าติดงานเยอะครับท่านอาจารย์หมงก็เลยไม่สามารถมาถวายเสียงได้อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าในปีนี้นะครับสิ่งหนึ่ง ที่ทางวัดพระธาตุพนม นะครับได้รับเกียรติ
พัดเวลาไก่ลุกมามูนสมควรที่ลงพอดีนนเต็มที่พอแห้ง แห้งแล้ว ว่าได้เมื่อไงเนี่ยเสียเราเตยนครพนมเซินพี่เซินน้องมาเที่ยวนครพนมเฮาซะก่อน นครพนมนี่มีดีอยู่สามอย่างมีอย่างแน่เดี๋ยวเสียลูกศิษย์เราสู่ฟัง แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นหมอลำนี่ก็มีดีอยู่สี่อย่างคือกันเด้พี่น้อง หนึ่ง ได้ไปเห็นหลายบ้าน สองกินข้าวเพิ่นเยอะข้าวเจ้าของ สามเพิ่นว่าเงินค่า ลำนี่บ่ได้หาบ่ยากคือเงินค่าที่เหมือนสามบัตรข้อที่สี่นี่ สนุกเดาผัวคนเพิ่นว่า ล่ำครูผู้ใดก็เดาใส่ผู้นั้นล่ะบ่พันว่ากันดอกเทิงเวทีนะนะ
ไปเที่ยวนครพนมไปเที่ยวนครพนมถวายบังคมมีพระธาตุสถานขอน้อมนมัสการขอน้อมนมัสการแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รังกการของเฮาขอน้อมเกียรติก้าวทุลีก่อนขอน้อมเกียรติก้าวทุลีก่อน นิ้วข้าของกับกรสิบนิ้วข้าของกับกรพระชินวรเก่าแก่ปฐมไปไหว้พระธาตุพนมไปไหว้พระธาตุพนมของพระบรมคาถา ขอน้อมนมัสการที่องค์สมภารพระสัมมา ขอบูชาเหนือเก่าผู้ร่างการตั้งแต่เก่าดูโพของพระพุทธเจ้าพระเจ้าไว้พระเจ้าพระเจ้าเฮาไปว่าลาได้ไล่เฮาชาวไทยก็อย่าลืมไปเที่ยวชาวไทยก็อย่าลืมไปเที่ยวไหลสายที่เที่ยวเป็นของท่องเที่ยวเที่ยวท่องเที่ยวท่องเที่ยวคนอีสานบ่มีแต่คนเดียวแถวบ้าน จันทวศินท่านั้นทุกอย่างก็มีนครพนมเขาลือซากันละทาง สาวเรนูกับผู้งามเรือหาเรือหายเรือหายเรือหายได้ลาไปไล่คนไทยกะลาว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 ท่าผู้เพชรตั้งอยู่ริมฝั่งน้ำฝั่งน้ำไว้ฝั่งน้ำฝั่งน้ำองค์พระ ฝั่งลาวเฝ้าไปเที่ยวกันในเด้อพี่พี่ เที่ยวกันในเด้อพี่พี่ นครพนม
หมอลำตั้งแต่ยุคอังคณาบ่ครับนี่ครับ
ไว้
หมอลำตั้งแต่ยุคอังคณาเลยครับนี่ครับ ไทยไทยสมิธ ยุคดั้งเดิมเลยครับ ตั้งแต่นางสาวหมอลำอังคณาบ่แล้วครับนี่ครับตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่ครับเพิ่นแสดงอยู่ครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับผม
เมืองลาวเอาโลด เออยากกันสิตาย ลูกไผ่มาล่ำคณะหนึ่งมันบ่บาดนี้หมู่มาอีกก็ลูกอีกเจ้าของก็เลยเมื่อยแมันบ่ยาเออ ต่างออกกำลังกาย บ่เป็นหยังนี่ล่ะเฮาทางเซินจะเข้าใจบ่ คันหมู่หลายเจ้าสิอยากอายเซินเด้หมู่หน่อยนี่ทุกทางเซินเวทีนี้เป็นของเฮาผู้เดียวดีตัวเวทีมันกว้าง อย่าบอกไผเด้อ เบอร์โทร อา รับเฉพาะคนรู้ใจเป็นคำอายที่บอนต่อ ลาจังเป็นลาคักน้องเปิดมือถือไผกับพ่อเบอร์โทรอายใจสุคน สาวโทรหาอยู่จนจน สาวโทรหาอยู่จนจน ทำเป็นบนว่างานหลาย ที่แท้เบอร์โทร คนหลายใจ ต่อเธอได้ บอกเคย ว่า อาจารย์หนึ่งผลงานเพลงค่ะ ว่ามันยังได้ใส่ลูกไปซื้อนะ ให้มันพักสักหน่อย